พี่ยิ้มสามารถสร้างพลังงานไฟฟ้าใช้เองได้โดยไม่ต้องง้อกรมไฟฟ้าหรือว่ากฟผหรือว่ากฟมอะไรต่างๆต่อไป
น้ำลาย น้ำลายกระเด็นมาก้อนใหญ่มาก
ลุ้นนะทุกคน
ลุ้น
ขึ้นหรือไม่ขึ้นหมุนหรือไม่หมุน
พร้อมมาก
มีพลังงานไหม
มี
อ้าวหนึ่ง
Three, two, one, go!
อุ้ยเป็นไงเป็นไงวะเป็นไง
เฮ้ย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 โอ้โห เฮ้ย
โยโย่วันนี้แม่โบจะมาขายน้ำพริกน้ำพริกสองแสบมีโปรโมชั่น
เอาขายก็ก็เออได้ได้ได้
ได้ปะล่ะ โอเคอุ๊ยอุ๊ยวันนี้นะคะแม่โบมีโปรโมชั่นกลับมาอีกแล้วนะคะโปรนะคะฟังดีๆนะคะโปรโมชั่นนะคะสามแถมหนึ่งนะคะนี่เลยนะคะสั่งซื้อน้ำพริกกากหมูหรือน้ำพริกคางกุ้งก็ได้นะคะสามกระปุกรับฟรีทันทีนะคะนี่เลยน้ำพริกหมูกระจกบอกเลยว่าอร่อยมากขายดีมากในราคานะคะสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทรวมส่งจากราคาสี่ร้อยเก้าสิบเก้านะทุกคนไปซื้อกันได้นะคะตั้งแต่วันที่สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมนี้เท่านั้นนะคะไปสั่งซื้อกันได้นะคะที่เพจน้ำพริกสองแสบรสแซ่บแม่โบตรงนี้เลยหรือแม่โบนะคะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะคะรีบไปช็อปกันนะคะโปรนี้บอกเลยคุ้มมากๆเข้าไปช็อปกันนะคะบ๊ายบายน้ำพริกรสแซ่บรสแซ่บสองแสบโอ้ยเจ็บ
วันนี้ขออนุญาตไม่ใส่ชุดครับทุกคนไอสัตว์เอ้ยลำบากสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่โบชิชิ ครับผมกลับมาแล้วครับวันอาทิตย์ตอนเที่ยงๆแบบนี้กับอากาศร้อนแบบเหี้ยๆแบบนี้เข้าเรื่องกันเลยครับทุกคนวันนี้พี่ยิ้มได้ไปศึกษาเรียนรู้วิชามาแล้วเออพี่ยิ้มสามารถสร้างพลังงานไฟฟ้าใช้เองได้โดยไม่ต้องง้อกรมไฟฟ้าหรือว่ากฟผหรือว่ากฟมอะไรต่างๆต่อไป
ทดลองอะไรกัน น้ำลาย น้ำลายกระเด็นมาก้อนใหญ่มาก
ตัวเชื่อไหมว่าเขาสามารถ
เขาเคยเห็นคนทำแล้ว
เสียบปลั๊กลงถังน้ำเนี่ย
มีคนเคยเสียบแตงโมก็ยังได้เออ
เหรอ เฮ้ยงั้นวันนี้มาดูกันว่าพี่ยิ้มจะทำได้แบบที่เขาทำหรือเปล่า
ทำยังไง
ไปถามพ่อกัน
ไม่ต้องใช้ไฟเลยเหรอ
ไม่ต้องใช้ไฟ
อ่ะไป
เชื่อมั่นแน่นอนมา พ่อ ช่วงนี้พ่อร้อนใช่ป่ะ
อืมอืม
ยิ้มมีวิธีเทคโนโลยีแบบนวัตกรรมอันดับดาวอังคารมาให้พ่อเลยวันนี้ต่อไปนี้นะพ่อจะไม่เสียเงินค่าไฟจ่ายกฟผกฟมต่อไปแล้วนี่
เอามานั่งพัดให้พ่อ
อืมนี่พัดลมตัวนี้ยิ้มสามารถสร้างพลังงานไฟฟ้าใช้เองได้เหมือนโทนี่สตาร์กเลยทีเดียวเชียว
คือ คืออยู่ที่ไหนก็
อยู่ที่ไหนก็เปิดได้ขอ
เปิดได้เหรอ ถ้าไม่มีไฟก็เปิดได้เหรอ
ได้แค่พ่อทำตามสูตรยิ้ม
มึงจะเอาไฟธรรมชาติเนี่ย
ถูกต้อง
แล้วมันจะปั่นแรงไหม
โอ้โหเปิดได้ทุกเบอร์เปิดได้ทุกเบอร์เลย
ไม่เชื่อ
พลังงานโทนี่สตาร์คพ่อ
แต่ถ้ามึงใช้ลมปากเป่าเราได้
เออ นี่คนดูถูกคนนี่ดูถูกคนไป
กูไม่เชื่อกูไม่เชื่อ
เดี๋ยวไปเอาอุปกรณ์กันดีกว่าทุกคนตัวต้องไปกับเขาไป
Okay.
อันดับแรกต้องมีน้ำแข็งไปซื้อน้ำแข็งกัน
มันจะพัดได้ยังไงกูไม่เชื่อมึงหรอกนอกจากว่าใช้พลังอะไรกังหันหมุนน่ะนี่มึงจะมาเอาอะไรจุ่มลงไปในน้ำกูไม่เห็นกับตากูไม่เชื่อ
โอเคพ่ออยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวคอยดู
เออเออจะรอดูมันอยู่เนี่ย
ไปซื้อน้ำแข็ง
ใส่กระป๋องนี้เลยเหรอ
เออยิ่งยิ่งน้ำแข็งเยอะพัดลมก็ยิ่งแรง
จริงปะ
จริง น้ำแข็งป๋องหนึ่ง
ขี่เข้าไป ป๋องเลยเหรอ
อาศัยป๋องหนึ่ง
เต็มเลยเปล่า
เต็มเต็มเต็ม
พี่โจถามว่าน้ำแข็ง
ทำอะไรอ่ะ
นี่เหรอพลังงานไฟฟ้า
ไฟฟ้าบ้านมึงใช้น้ำแข็งไฟฟ้าบ้านมึงใช้น้ำแข็ง ใช้โซลาร์เซลล์
นี่ พลังงานไฟฟ้าไอ้โจ
เดี๋ยวกูดูรอดูคลิปถ้ามึงทำไม่ได้กูไปด่ามึงได้
ได้ ได้ รอดูเลยไป นี่พ่อนั่งนี้พ่อนั่งเลยพ่อนั่งเลยเดี๋ยวตั้งท่าพัดลมรอไว้ก่อนพ่อระวังผมปิวนะรู้ป่ะ นี่เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ไปไหนอะ
ต้องเอาอุปกรณ์เพิ่ม เออ
ตลกอีกแล้วไอ้ยิ้มเนี่ยมันตลกอีกแล้วมันเอาน้ำแข็งมา
ออกไปหมา
แล้วก็เอาพัดลมมากูว่าแล้วเดี๋ยวก็ตามมาด้วยไม่กล่องก็พัด
อ๋อเอามาพัดให้ให้มันเย็นนะ
เอ อ เย็นเจี๊ยบ
เขาบอกว่าไม่ใช่แบบนี้พ่อหนู spoil เลย
เออ
เป็นเทคโนโลยีระดับสูงเลยไฮเทคโนโลยี ยิ้มบอก
ไม่เชื่อ
ตัวเร็วพ่อไม่เชื่อเร็ว
เนี่ยบอกเลยอุปกรณ์แค่นี้แหละพ่อก็มีพัดลมใช้แบบตลอดชาติแบบไม่ต้องเสียเงินอ่ะพ่อเชื่อไหม
เหนื่อยใจ
โซดาก็มาเห็นป่ะ เออ
มีโซดาด้วยเหรอ
เออนี่ใส่น้ำเข้าไปทุกคนดู
ไหนนะ
นี่
ใส่น้ำลงไป
เอ อนี่ใส่แค่นี้นี่นี่
ใส่แค่นี้เหรอ
เกลือลงไป
มันจะเกิดพลังงาน
ตามด้วยเกลือ
แล้วไงอีก
เสร็จปุ๊บเราก็ตามด้วยเกลือ
เกลือด้วย
อืมเกลือเนี่ยมันจะบังอนุภาคไฟฟ้าไม่ให้มันออกออกมาข้างนอก
มันจะอยู่ในกระป๋องพลังงานมันจะเคลือบ
ถูกต้อง
มันเก็บมันพูดง่ายว่าเกลือมันเก็บความเย็น
อยู่
อ่า
อ่า
ก็ทำให้ติมไง
ใช่
รู้สูตรนี้รู้
อืม
นี
เสร็จ่ปุ๊บอ่ะโซดาเปิดเปิดโซดาโซดาในใส่ทีหลังสุดนะเป็นสูตรการมีพลังงานไฟฟ้าต้องใส่ถ่านด้วย
อ่า อ่า มึงจะเคยเห็นไหมแบบเนี้ย
อ่าเอางงงงงง
งง งง งงเป็นไก่ตาแตกเลย
เอางงปัก
ฮะ
งงปักเลย
มีถ่านด้วย
ก็งงเลยมีถ่านด้วยอ่ะ
เอาเอาเอาถ่านมาปั่นพัดลม
นี่แหละ
ก็ไม่เชื่อ
เออ
เดี๋ยว <laughs> จริงเหรอ
อ้าวพ่อใส่ถ่านใส่ถ่าน
ไปเรียก อ่า
ใส่ถ่านลงไปเหรอ
ถ่าน
โอ้นี่เลยเหรอ
อืม ยัดถ่านลงไปข้างล่าง
อ่า
ตามด้วยโซดา
อ่า
ใส่โซดาลงไปอีก
นี่
โห
เออแล้วมึงไปเอากามา
อืม นี่
ถ่านก้อนใหญ่เหรอ
ก้อนใหญ่พอก้อนใหญ่มันจะแรงไง
เดี๋ยวพอถ่ายเสร็จแล้วขอนะ
เอาไปไหน
เอาใส่วิทยุทรานซิสเตอร์
ใช่
แล้วยังไง
ไอ้เย้ม
ได้เวลาแล้วนะ
มันช็อตมึงตายนะถ้าพัดลมติดอ่ะ
พ่อระวังหงายหลังนะ
ยิ้มดูมา ปั่นแบบโอ้โห พระเจ้าช่วยกล้วยระเบิดเลยอะ
ถึงกับทำเอาส้วมเคลื่อนที่นั้นปลิวและล่องขึ้นไปบนฟ้าเลยครับนี่
<laughs> มึงอย่ามาตลกกับกูแล้วแล้วกูจ้องอยู่
เอานะลุ้นนะทุกคน
ลุ้น
ขึ้นหรือไม่ขึ้นหมุนหรือไม่หมุน
พร้อมมาก
มีพลังงานไหม
มี
อ้าวหนึ่ง
Three, two, one, go!
โอ้โห โอ้โห
ถ่านมีกี่ก้อน เอาไปใส่เครื่องท้องฟ้า อันนี้ใช้ได้ไหมพ่อเดี๋ยวเราไปใส่นะใส่โอ่งเรา
ทานสองทานสองก้อนก็ปาเข้าไปสามสิบกว่าบาทน้ำแข็งอีกยี่สิบโอ้ยสัตว์โง่แล้วเกิน
อ่า
ถ่ายแทบไม่ทันอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ถ่ายแทบไม่ทันเลยอ่ะ
ไปเชื่อเขา บอกแม่ง
โอ้โหยิ้มแล้วพ่อต้องถีบไม่หลอกกล้องด้วยอ่ะ
โอ้ย มึงอะนะ ยิ่งโตมึงมึงยิ่งใช้ไม่ได้เย็บ
โอ้
แหมแล้วยังจะมาบอกให้กูนั่งรอกูก็ใจจดใจจ่อ
ตัวเราทำอะไรผิดปะวะ
ไม่รู้ดิเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนขโมยถ่านไปแล้วเนี่ยตัว
โหนี่ นี่ พอดีเลยท่าน นั่นทำงานเลยด้วย
เหมือนซื้อมาให้เขาใช้อ่ะ
นั่นน่ะดิเออให้เขาไปเหอะมีประโยชน์กว่า
เนี่ย วันหน้านะมาถาม มาถาม
นี่ สรุปยังไงเดีย
จะให้สรุปยังไงดีวะเนี่ย
เสียดายตังค์มากเลยบอกตรง
มันจะสรุปยังไง
ไม่แล้วทำไมใน อี พี ในคลิปมันทำติดวะ
แล้วมันเจาะลงไปขุดดินแล้วมันลงไปเสียบ
มันง่ายกว่านั้นไหมถ้าเอาพัดลมตัวอื่นเป่า
เออเออใช่เออใช่
ไอ้ทำไมกูไม่คิดวะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
เออ
เอาใหม่เอาใหม่
ใช่
เอาไหม
พ่อไม่รู้พ่อไม่รู้พ่อนั่งพ่อนั่ง
เออ
เอานะ
อ่ะ
หนึ่งสอง อุ้ยเป็นไงเป็นไงวะเป็นไง
เฮ้ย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 โอ้โห เฮ้ย
โห
เป็นไปได้ยังไงเนี่ย
ไงแล้วเป็นไง
อ้าวไอ้สัตว์นั่นนู่นอะไร
เป็นไง เป็นไง
ใครเห็นก็ว่าตาย นะ แม่ง
หลอกตา
มึงนี่มันสุดยอดใหญ่เย็บ โอ้โหไอ้เหี้ยนะครับลูกมือ
โอ้ย โอ้ย
แหมมีลูกมงลูกมือ
ลมตัวนี้แรง
โอ้ยแรงเว้ย
โอ้กูก็นึกว่าใช้ได้
เฮ้ยแรงแรง
เจ๊ง
โหเย็นเจี๊ยบเลย
เราหลอกมาก็หลอกเขาต่อไป
ไปแล้วไอ้เย็บสติมึงไงไอ้สัตว์ไปแล้ว
ยิ้มนี่กะเป็นโทนี่สตาร์กเลยนะ
มึงไม่ต้องไม่ต้องโทรทนงโทนี่
อีลอนมาร์กรู้จักอะ
อีลอนมา
รู้จักอีลอนมาร์กป่ะ
ตอนนี้ถ่านกูอยู่ไหน เฮ้ยอุ้ย
เขาต้องบอกเลยว่าความฝันที่พี่ยิ้มจะเป็นโทนี่สตาร์กหรือว่าอีลอนมาร์กตัวจริงนั้น ฝันสลายเลยสัตว์เปลืองทั้งเกลือเปลืองทั้งน้ำแข็ง
เออ
ทานอีก
เปลืองทั้งถ่าน
อ่าใช่พัดลมตัวนี้ก็จะอยู่ประมาณเท่าไหร่หกสิบบาท
วันละสี่บาท
อ่าถึงเหรอ
ไม่ถึงวันละสี่บาทด้วย
สี่สี่บาทก็เพิ่งจะร้อยยี่สิบ
เออ
โอ้โห
ไม่ถึงวันละสี่บาทด้วยพัดลมพวกเนี้ยกินต่อเดือนอะ
เฮ้ยกินไม่ถึงหรอก
ประมาณวันละบาท
อ่ะเอาครับครับครับ
ดูดิทำได้อย่างเดียวคือ ปลั๊กแข็งเป็นไง
แล้วมันจะช็อตไหมน่ะ
วันหน้าแล้วนะ
ประวัติศาสตร์พ่อ
มึงไปเช็คข้อมูลให้ดีก่อนนะแล้วมึงค่อยมาเรียกกู
พ่อ พ่อ
เออแต่ปลั๊กแข็ง
พ่อแข็งปะ นี่ขนาดปลั๊กยังแข็งเลยพ่อพ่อลองไหม
ไอ้เหลียม
เนี่ยพ่อแช่ไว้น่ะ
มึงลองเนี่ยมึงลองไปเถอะ
เก็บ
เอาไงดีเรา
เก็บของกลับบ้านเก่าแล้วต้องบอกเลยว่า อี พี นี้พี่ยิ้มฝันสลายเป็นอย่างมากไม่อยากจะเชื่อเลยว่าวงการ
ไม่
TikTok จะมีคนหลอกลวงแบบนี้เอาคลิปลงไปได้หลอกให้พี่ยิ้มเอามาทำแย่จริงๆเลย นี่พี่ยิ้มลองแล้วใช้ไม่ได้นะใครไปเจอคลิปประเภทนี้อย่าไปหลงเชื่อนะครับว่าพัดลมติดถ้าติดก็คือ
เออ บางคนก็สงสัยนะ
เอาปลั๊กเสียบหรือไม่ก็เอาพัดลมเป่าอีกตัวหนึ่งมันก็หมุนเออความจริงแล้วเป็นไปไม่ได้หรอกพี่ยิ้มแกล้งเหมือนกันแหละก็รู้ไงรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้
รู้อยู่แล้ว
ก็เลย
อันนี้เรื่องจริงไง
มาแกล้งพ่อมาแกล้งพ่ออยากโดนช้อนแกงอยากโดนช้อนแกง <laughs> เออแต่พ่อก็เชื่อนะว่ามันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
อ๋อ อยากรู้ว่าพ่อเขาจะอยากลองภูมิพ่อ อ่ะ
เออ อี พี นี้เราก็ลาเพียงนี้แล้วกันนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ชอบคลิปแบบนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้โบยูชิ ไปเจอกันใหม่ อี พี หน้าอาทิตย์หน้าครับผมวัน
ใช่แล้ว
อาทิตย์ตอนเที่ยงๆบ่ายๆแบบนี้อยากให้ทำอะไรคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยทดลองอะไรก็มาเดี๋ยวจะหามาทำให้เจอกันใหม่ อี พี หน้ากันครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย